สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับวันนี้รายการธรรมะไฟเดย์ก็มีบุญมาฝากให้พวกเราได้อิ่มอกอิ่มใจกันอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากวันนี้เป็นเทศกาลวันตักบาตรเทโวโรหณะซึ่งวันนี้อาจารย์ได้พาหมู่คณะเนี่ยมาตักบาตรกันที่วัดนครอินทร์ อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีซึ่งเป็นวัดที่อาจารย์เนี่ยเคยอาศัยบรรพชาตั้งแต่เป็นสามเณรจนกระทั่งเป็นพระภิกษุอยู่ที่นี่ตั้งแต่ 2536 นะครับจนกระทั่งถึง 2549 ก็ที่นี่เหมือนบ้านหลังนึงเลยล่ะอยู่มานานมากกับเพื่อนในชีวิตวันนี้ก็มีโอกาสได้มาทำบุญกับครูบาอาจารย์ในสถานที่แห่งนี้อีกครั้งหนึ่ง ก็รู้สึกปลาบปลื้มใจทำไมต้องมาตักบาตรที่วัดนครอินทร์น่ะเหรอก็เหตุผลอีกประการหนึ่งก็คือว่า อย่าลืมนะครับว่าในวันเทโวโรหณะเนี่ยพระผู้มีพระภาคเจ้าของพวกเราเนี่ยเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หลังจากที่ไปเสด็จโปรดโยมมารดาแสดงอภิธรรม7คัมภีร์ให้กับโยมมารดาก็คือสันดุสิตเทพบุตร นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อออกพรรษาแล้วเนี่ยพระองค์ก็เสด็จลงมาโปรดญาติโยมโปรดมนุษย์โลกทั้งหมดเลยด้วยการเปิดทั้ง3โลกให้เห็นซึ่งกันและกัน สถานที่ลงจากการมาบิณฑบาตในครั้งนั้นก็คือที่สังกัสสนคร แล้วก็เหตุการณ์ที่สำคัญก็คือว่ามีทั้งเทวดาพรหมมากมายเนี่ยตามอารักขาแวดล้อมแล้วก็ตามเสด็จส่งในครั้งนั้นด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระอินทร์เนี่ยเป็นผู้ที่นำพาดำเนินเสด็จลงมาโดยที่ถือบาตรนำหน้าพระผู้มีพระภาคเจ้าพระอินทร์นี่ในพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ยท่านเปรียบเสมือนกับสามเณรผู้ดูแลอุปถากพระพุทธองค์เป็นโยมอุปถากส่วนตัว ทีนี้เนี่ยก็เลยถ้าจะตักบาตรในสถานที่ที่มีพระอินทร์อยู่เนี่ยก็จะต้องเป็นวัดนครอินทร์นี่แหละที่เหมาะสมที่สุดนี่เป็นเมืองของพระอินทร์เพราะฉะนั้นจึงเป็นสัญลักษณ์ที่น่าภาคภูมิใจว่าเราได้มาตักบาตรวันเทโวในวัดนครอินทร์วันนี้ก็จะมีโอกาสได้สัมภาษณ์คุณลุงใจดีท่านหนึ่งนะครับซึ่งได้มาตักบาตรที่วัดนครอินทร์แห่งนี้เช่นเดียวกันขออนุญาตเรียนถามชื่อคุณลุงหน่อยครับคุณลุงครับสวัสดีครับผม
ผมชื่อปราโมทผู้สุวรรณนะครับ
ครับผม
ได้มีโอกาสมาทำบุญวัดนครอินทร์ นี่เมื่อปี 2460 ประมาณนี้นะครับลืมแล้ว
โอ้ นานมากเลย อ๋อ
ก็ นับถือศาสนาพุทธตามประเพณีเกิดนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าพระธรรมของท่านมันเป็นยังไงนะครับ ก็
อืม
บวชก็บวชนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้บวชในวัดที่มีพระสอนเรื่องพุทธศาสนานะครับ
อืม
ก็ได้มาปฏิบัติที่วัดนี่นะครับจึงรู้ว่าคำสอนของพุทธศาสนาเนี่ย สำคัญและก็เป็นประโยชน์ต่อสาธุชนทุกท่านเลยนะครับ ถ้าใครได้ศึกษา พระธรรมของพระองค์ท่านเนี่ย ก็เหมือนได้ขึ้นสวรรค์ไปแล้วหนึ่งขั้นนะครับ ถ้าปฏิบัติด้วยแล้วเนี่ยยิ่งขึ้นสวรรค์ได้หลาย
<laughs>
หลายชั้นเลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือโอกาสนี้บอกบุญมายังสาธุชนทั้งหลายที่จะทำบุญนะครับ
อืม
หรือยังไม่ได้ทำบุญนะครับ ขอได้มีโอกาสเข้ามาร่วมทำบุญกับพระพุทธศาสนาเถอะครับ ท่านจะได้เกิดในภพที่ดีกว่าในปัจจุบันนี้นะครับ
นี่ถ้าอย่างนั้นนี่กล่าวได้ว่าเนี่ยคุณลุงบอกว่าได้มาบวชปฏิบัติที่นี่เรียนรู้พระพุทธศาสนาที่วัดนครอินทร์แห่งนี้
ครับ
ได้ถ้าอย่างนั้นผืนดินตรงนี้ได้ชื่อว่าเป็นแผ่นดินเกิดทางธรรมของคุณลุงเลย
แน่นอนครับ เพราะว่าในชนบทนั้นมันไม่มีสถานที่ศึกษา และพระก็ไม่ได้สอนเรื่องธรรมะอะไรมากมายนัก ให้ศึกษาเอาเองแล้วเราก็ไม่มีหนังสือหนังหาที่จะศึกษานะครับ ก็เลยไม่ได้ความรู้เท่าไหร่เลย <laughs> ก็มาได้ที่วัดนี่นะครับที่
ในรุ่นนั้นนี่หลวงพ่อเจ้าวาดเป็นใครครับคุณลุง
ผมมาที่นี่ก็ท่านสุวัฒน์ทีปสาโลนั่นนะครับ เป็นเจ้าวาดอยู่ที่นี่นะครับ
อืม อืม
แล้วก็มาองค์นี้เป็นองค์ที่สอง
อื
ก็เมื่อ
มไม่ทันหลวงปู่เล็กไหมครับไม่ทันเนาะ
ไม่ทันครับ เพราะว่ามาอยู่ที่ใกล้ตรงนี้มาแต่งงานเมื่อปีนั้นก็ยังไม่ทันหลวงปู่เล็ก มาทันหลวงพ่อสุวัฒน์เนี่ยนะครับ
อ๋อ
ก็มาทำบุญกับท่าน
อ๋อ เออ
แต่โชคดีที่ศาลาเก่ายังอยู่
และปัจจุบันนี้ได้มามีโอกาสร่วมงานบุญอะไรบ้างกับที่วัดนครอินทร์นี้ครับ
อ๋อก็ภาวนาตัวเลยนะครับ ว่าจะร่วมทำบุญทุกอย่างกับพระพุทธศาสนานะครับ ก็มีอะไรที่จะเจริญขึ้น
อืม
เช่นสร้างวิหารพจน์หรือสร้างพุทธรูปอะไรนี่ก็จะร่วมทำบุญด้วยนะครับ
อื
ทุกอย่างที่เราคิดว่าทำแล้วเป็นประโยชน์ต่อตัวเองนะครับเราก็จะทำบุญกับวัด
ม
กับพระพุทธศาสนานะครับ
วันนี้นี่ญาติโยมชาวสวนใหญ่เรานี่ที่อยู่บริเวณรอบวัดนครอินทร์มาตักบาตรเทโวกันเป็นจำนวนมากเลย
ครับ
คุณลุงรู้สึกยังไงบ้างครับเห็นคนเต็มไปหมดเลยวันนี้
รู้สึกดีใจและภาคภูมิใจนะครับ ที่ว่าประชาชนยังถือพุทธศาสนาอยู่อีกหลายท่าน ที่รู้ในคำสั่งสอนของพุทธศาสนานะครับ มาทำบุญกัน ก็ปีที่แล้วก็เกือบเกือบเท่านี้แหละครับ แต่ปีนี้รู้สึกจะมากขึ้น
อืม
เพราะท่านอธิการองค์ใหม่นะครับ ท่านมีจิตศรัทธาที่ประชาสัมพันธ์ได้ดีนะครับ
<laughs>
ก็จะมีประชาชนเพิ่มมากขึ้น
อืม อ
รู้สึกว่าคนจะมาทำบุญเพิ่มขึ้นใน2
ืม
ปีที่แล้วมานี่แหละครับ
ครับผมได้อยากให้คุณลุงได้แบ่งบุญให้กับท่านผู้ชมทางบ้านนะบุญในวันนี้พวกเรานี้ก่อนจะทำบุญใจก็เป็นบุญในขณะที่ทำบุญใจก็เป็นบุญในขณะนี้ทำบุญเสร็จเรียบร้อยตักบาตรเรียบร้อยใจยังเป็นบุญได้แบ่งบุญทั้ง3การนี้ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านด้วยกันนะครับ
ครับ ขออานิสงส์แห่งพระพุทธศาสนา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงปกป้องคุ้มครองคนที่นับถือพุทธศาสนา และมีโอกาสได้มาร่วมทำบุญกับพุทธศาสนาในวัดต่างๆ ทุกๆท่านนะครับ
สา ธุอาจารย์ก็ขอแบ่งบุญให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเช่นเดียวกันวันนี้เตรียมพร้อมมาตักบาตรที่วัดนครอินทร์อย่างเต็มที่เลยปีที่แล้วผมก็มานะครับ <laughs> ปีที่แล้วก็มาแต่เช้าเหมือนกัน
แต่ไม่ได้ประชาสัมพันธ์กันเพราะว่าไม่ได้รู้จักกันมาก็เลยไม่ได้มีโอกาสร่วม
นี่ไม่ได้เตรียมตัวมาธรรมดานี่ทำเสื้อมาโดยเฉพาะเลยศิษย์เก่าวัดนครอินทร์มาทำเสื้อมาตักบาตรวัดนครอินทร์โดยเฉพาะเลยนะครับก็ขอแบ่งบุญให้กับท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านเช่นเดียวกันกับที่คุณลุงท่านแบ่งให้
ประชาสัมพันธ์
บุญนั้นยิ่งแบ่งเนี่ยยิ่งงอกเงยยิ่งงดงามใจเรายินดีในบุญอย่างไรก็ปรารถนาให้ใจของทุกท่านยินดีในบุญเช่นนั้นเหมือนกันสุโขบุญยสะอุจโยการสั่งสมบุญนั้นนำความสุขมาให้ขอความสุขแห่งบุญนั้นจงปรากฏในหัวใจของทุกท่านด้วยเทอญ
นี่แหละครับบุญของผู้ที่ทำบุญนะครับจะได้อย่างนี้แหละครับ
สาธุ